สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับอ่า สำหรับชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ นะครับพบปะกันนักเรียนอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ ในชั่วโมงที่แล้วเราก็ ให้นักเรียนทำงาน นะส่งก็มีหลายคนก็ส่งมานะ ส่งมาแล้วนะครับนี่ ที่เป็น ตอบคำถามด้วยสอบด้วย นะ สิบข้อ ก็มีวาดภาพ ส่งนะครับ ยังมีบางคนก็ยังไม่ส่งก็มี อ่าก็ ขอบใจนักเรียนที่ส่งนะครับก็ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองที่ กำกับติดตามดูแลให้บุตรหลานของท่านได้ส่งงานในวิชาวิทยาศาสตร์ นะครับ ก็ ถ้าใครยังไม่ส่ง นะครับหรือดูแล้วไม่ทำส่ง ก็ช่วยช่วยส่งให้ด้วยนะครับนะ เพราะยังมีบางคนยังไม่ส่ง ยังไม่ส่งก็มีเลย นะครับ ยังไม่ส่งสักงานก็มี เพราะฉะนั้นก็ รบกวนนะครับก็ขอความอนุเคราะห์ นะจากท่านผู้ปกครองได้ช่วยช่วยดูแล ให้ทำงานส่งให้ด้วยนะครับนะ เอาสำหรับชั่วโมงนี้ นะวิชาวิทยาศาสตร์นะเขาก็ มาอยู่ในสไลด์หน่วยการเรียนรู้ที่แปดเรื่องหินในธรรมชาติ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สุดท้าย นะครับในหนังสือแบบเรียนของวิชาวิทยาศาสตร์ในภาคเรียนที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็มีหนังสือ มีหนังสือก็เปิดไว้รอนะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง นะครับแต่ในนี้ก็เป็นสไลด์ที่คุณครูหามานะ จากหนังสือพว ของเรานะแต่ในหนังสือก็ มีแต่ยังไม่ไม่ได้เยอะเท่ากับในสไลด์ในตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นดูประกอบได้หรือไม่ดูดูในสไลด์ของครูอย่างเดียวก็ได้นะครับ อ้าว นักเรียนคงพร้อมแล้วนะครับนะคงเตรียมตัวพร้อมแล้ว อ้าวมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะหิน ในธรรมชาติ นะครับก็จะมีแผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ก็จะมีเนี่ยเรื่องหินในธรรมชาติ ก็จะมีหินรอบตัวเราแล้วก็ลักษณะภายนอกของหิน นะครับ ต่อมาเลื่อนมาสไลด์ที่สองก่อน ครับ มาดูนะเราจะมาเรียนรู้ หิน รอบตัวเรา ทุกวัน นักเรียนก็คงสังเกตเห็นอยู่บริเวณรอบๆบ้านนักเรียนนะรอบๆตัวนักเรียน เวลาเดินไปก็จะสังเกตเห็นนะ หลากหลายด้วยกัน หลายหินหินบนถนนหิน กรวดอยู่ตรง ที่จัดสวนหย่อมบ้างที่เป็นหินขาวๆก้อนกลมๆอะไรเนี่ยหลากหลายเยอะแยะมากมาย นะครับอย่างในภาพนี้ นักเรียนก็จะมี นี่ก็เรียกว่าหิน หินบนภูเขา นักเรียนบางคนก็ไปเที่ยวภูเขาเดินขึ้นไปลัดเลาะขึ้นไปก็คงจะเห็นแล้วนะลักษณะ หรือรูปภาพ นะครับในนี้เรียกว่าหินบนภูเขา อันนี้ลักษณะก็ว่าหินบริเวณลำธาร หินบริเวณลำธาร ไหลลงมานะครับลักษณะแบบนี้ กลมๆสวยๆลีๆบ้าง นะถูกกัดเซาะมาเป็น อ้าวมาดูข้างล่างนี้เขาว่ายังไงอีกนะเขาบอกว่าหินแต่ละก้อนมีขนาด เหมือนหรือแตกต่างกันได้นะครับนอกจากนี้ยังมีลักษณะอื่น ที่อาจจะเหมือนกัน หรือแตกต่างกันได้อีกด้วยนี่ ก็หมายความว่าหินแต่ละก้อนนะมีขนาด นะมีขนาดเหมือนหรือแตกต่างกัน บางคมก็กลม ยาวรี ลักษณะนะแตกต่างกันไป นอกจากนี้มีลักษณะอื่นที่อาจจะเหมือนกัน อย่างบางก้อนก็ลักษณะเรียวรีเหมือนกันหรือบางก้อนก็กลมเหมือนกันขนาด ใกล้เคียงกันบ้างนะหรือแตกต่างกัน ก็มีนะครับลักษณะของหินนะครับ ต่อมา ดูตัวที่สองสไลด์ที่สองนี่ก็ว่า ลักษณะ นะลักษณะภายนอกของหิน หินแต่ละชนิดเนี่ย ที่นักเรียนเห็นนะครับมีลักษณะภายนอก นะเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน ทั้งสี อ่าบาง บางก็สีดำสีคล้ำสี ฟ้าสี แดงเรื่อๆบ้างอะไรเนี้ยนะมีลวดลายเนื้อหิน และความแข็งของหิน ซึ่งเป็นผลมาจาก ส่วนประกอบ และการเกิดของหินที่แตกต่างกัน ทำให้มีลักษณะต่างๆแตกต่างกันเมื่อเราสังเกตหินแต่ละก้อน เราสามารถจัดกลุ่มหินได้ด้วยการใช้ลักษณะภายนอกที่สังเกตได้ นะครับ มาดูว่ามันเป็นลักษณะไหนนี่คือลักษณะภายนอก นะลักษณะภายนอกของหิน อันนี้นะนี่คือลักษณะภายนอก นะ มีลักษณะลีลีกลมๆเป็นรูปเหลี่ยมบ้างอะไรนะ นี่ก็ว่าสี สีแตกต่างกัน นะ สีแตกต่างกัน สีเทาสีขาวสีแดงบ้างนะลักษณะของสี เขาบอกว่าหินแต่ละก้อนจะมีสีที่แตกต่างกันซึ่งเกิดจาก แร่ธาตุในเนื้อหิน แร่ธาตุที่ผสมอยู่ในเนื้อหินเนี่ยเนี่ย มันก็มีความแตกต่างกันไปนะซึ่งเกิดจากแร่ธาตุในเนื้อหินแต่ละชนิด ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลยเกิดเป็นคนละสีไป อามาดู เดี๋ยวนี้อันที่สองบรรทัดนี้ นะดูลวดลายอันนี้มีลายขีดยาวอยู่สอง อันนี้ก็ลายไขว้กันไปมาอันนี้ก็ลายลักษณะเหมือน สองเส้นแต่ไม่ได้ นะเป็นโค้งบ้างเว้าบ้างนะเป็นลวดลาย ทำให้เกิดดูแล้วสวยงาม หินเขาบอกว่าหินแต่ละก้อนจะมีลวดลายที่แตกต่างกัน เกิดจากการสะสม หรือทับถมกันของตะกอนหินและดิน นะครับ นี่คือเกิดลวดลายเกิดเพราะว่า ลวดลายแต่ละอย่างเนี่ยมันเกิดมาไม่ไม่เหมือนกันนะเกิด เกิดจากการสะสมหรือ หรือทับถมกันของตะกอนหินและดินนะเกิดทีนี้เกิดลวดลายขึ้นมาบนบนก้อนหินนี้นะครับ ต่อมาถ้าต่อมามีรูปภาพนี่กันลักษณะเนื้อหิน เนื้อหิน เขาบอกว่าเนื้อหินสังเกตได้จากผลึก ของหินเนี่ยเนี่ยผลึกของหินเนี่ย หินที่เป็นสี่เหลี่ยม จะมีเนื้อหยาบ หินที่ไม่เป็นสี่เหลี่ยม จะเนื้อละเอียด เนี่ยเขาบอกไว้นะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมก็เป็นเนื้อหยาบหินที่ไม่เป็นสี่เหลี่ยมจะ เนื้อละเอียด มาดูลักษณะของน้ำหนัก ก้อนนี้ก้อนเล็กก้อนใหญ่น้ำหนักเป็นยังไงบ้าง หินที่มีขนาดใหญ่ จะมีน้ำหนักมากกว่าหินที่มีขนาดเล็ก นะก้อนใหญ่ก็ย่อมจะมี น้ำหนักมากกว่าก้อนเล็กก็จะมีน้ำหนักน้อยกว่าอีกแล้วนะ ต่อมามาดูลักษณะความแข็ง ความแข็ง หินที่มีความแข็งมากเมื่อถูกขูดขีด จะไม่เกิดรอยบนเนื้อหิน นะหินไหนที่มันแข็งมาก นะไม่เปราะบางมากนะขูดขีดก็จะไม่มีเกิดรอย บนเนื้อหินนั้น ความแข็งของหินนะครับ อ้าวต่อมา สีนะสีของหินหินที่มีส่วนประกอบ ต่างกัน จะมีสีที่แตกต่างกันเอาใหม่นะอ่านให้ฟังใหม่หินที่มีส่วนประกอบต่างกันจะมีสีที่แตกต่างกัน ดูลักษณะนี้ก็คือหินสีแดง ลักษณะเนื้อของมัน ตรงนี้เขา ทำขึ้นมาให้ดูว่าลักษณะเนื้อหินสีแดง หินสีเทา หินสีน้ำตาล สีน้ำตาล ลักษณะแบบนี้ หินสีแดงก็อยู่ มีนี่เป็นร่อง แม่น้ำกัดเซาะผ่านมา อันนี้ก็หินสีเทาลักษณะนี้คือ โขดหิน อยู่ที่ชายทะเล นี่ไม่นี่คือทะเล นะหินสีน้ำตาลก็จะเป็นมันหินภูเขาหินอะไรนี่นะ ครับที่ให้เรียนเห็นนะครับ นี่ก็จะเป็น หินลักษณะแบบนี้ตามรูปภาพจะทำมาให้ดู ให้เห็นชัดๆนะครับ อ้าวมาดู ต่อมาลวดลายของหิน หินที่มีการเรียงตัวของส่วนประกอบต่างกัน จะมีลวดลายที่แตกต่างกัน นะหินที่มี ส่วนประกอบแตกต่างกันก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกัน หินที่มีลวดลายเรียงเป็นชั้นเห็นไหม ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามมีเรียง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 ขึ้นมานี่หินลวดลายเรียงเป็นชั้น นะครับนี่ อันนี้ ว่าหินมีลวดลายเรียงไม่เป็นชั้น มองยังไงก็มีไม่ไม่เห็นเป็นชั้นนะนะนี่ขึ้นมานะเป็นหิน นักเรียนก็สังเกตดูนะครับ มาดู ต่อมา ลักษณะเนื้อหินนะลักษณะเนื้อหิน หินแต่ละชนิดมีลักษณะเนื้อหินที่แตกต่างกัน ซึ่งเกิดจากส่วนประกอบ ที่ต่างกัน และสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ก็หมายความว่าหินแต่ละชนิดนะที่มีลักษณะในหินที่แตกต่างกัน ซึ่งเกิดจากส่วนประกอบต่างๆนะ ส่วนประกอบ ที่ต่างกัน และสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนั่นเองนะเราดูลักษณะนี้เนื้อหินละเอียด ที่กองอยู่เนี่ยนะเนื้อหินละเอียด ประมาณเนื้อหินหยาบนี่เนื้อหินหยาบ ลักษณะแบบนี้นะครับ ดู ความแข็งของหิน หินแต่ละชนิดมีความแข็งแตกต่างกันขึ้นอยู่กับส่วนประกอบ และการเกิดของหินชนิดนั้นๆนะบางหินบางชนิดก็แข็งมากบางบางชนิดหินบางชนิดก็ เปราะ แตกหักง่ายๆนะครับนะขึ้น ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบนะ ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบและ การเกิดของหินชนิดนั้นๆนะครับความแข็งแตก จะแตกต่างกันไป มาดูประโยชน์ อืม ประโยชน์ของหินเนี่ยทำอะไรได้บ้าง นะ ประโยชน์ของหินเขาบอกว่า เรานำหินมาใช้ประโยชน์ได้มากมาย นำมาเป็นวัสดุในการก่อสร้างรวมถึงเครื่องใช้ต่างๆนะ เครื่องใช้ต่างๆอย่างสมัยโบราณก็จะมี ใช้หิน หินที่ลักษณะเป็นที่แหลมคมอะไรเนี่ยทำเป็นมีดเป็นอะไรได้ นะ เป็นขวานเป็นอะไรได้ด้วยหินนะนำหินมาทำเป็น มีดเป็นอะไรได้ด้วย นะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้ เครื่องใช้ต่างๆก็ทำเป็น ครกเออครก ครกตำส้มตำตำอะไรต่างๆนานาเนี่ยใช้ ประโยชน์จากหินนะฮะเอาทำตรงนี้อย่างที่เห็นในรูปภาพนี้ก็คือ บ้านนะ เขาชี้ให้ดูตามส่วนต่างๆอันนี้ตรงนี้ก็ชี้ตรงมาตรงนี้เขาบอกว่าหินนำมาทำเป็นกำแพงเป็นผนังบ้าน หรือกำแพงรั้วบ้านก็ได้ ตรงนี้ตรงช่องนี้ขาวๆนี้ก็ว่า กระจกหรือแก้วแก้วทำมาจากทราย ซึ่ง มาจากหินเราใช้แก้วทำเป็นบานหน้าต่าง นะครับ ต่อมาอันไหนอีกอันนี้ ชี้ตรงนี้ ทางเดินทำจากซีเมนต์ ซึ่งได้จากแร่ที่เป็นส่วนประกอบหนึ่งในหินปูนซีเมนต์นี่ ทำมาจาก ได้มาจากแร่ปูนซีเมนต์นี่ได้จากมาแร่ได้จากแร่ เป็นส่วนประกอบหนึ่งของหินเขาก็มาแยก ที่โรงงานโรงกลั่นโรงแยกของเขาเองนะโรงแยกของ โม่โม่หินนะครับมาทำ โน่นนั่นนี่นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับ หินที่อยู่รอบๆตัวเรา นะครับ นะ สำหรับ นักเรียนที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ให้เข้ามาเปิดดูเกิดฟัง นะจากคลิปได้นะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็ยังไม่มีงาน นะมา ให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับหินที่อยู่รอบๆตัวเราก่อนนะ หินต่างๆนานาอยู่ในบริเวณบ้านของตัวเองอยู่ข้างบ้านหน้าบ้าน นะบางคนก็มีสวนหย่อมจัด สวนหย่อมมีหินกรวด มี หินต่างๆรูปร่างต่างๆบ้างเอามา ทำเป็นทางเดินบ้างประดับเป็นนู่นนั่นนี่บ้างนะครับอ่ะ สำหรับชั่วโมงนี้สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไม่มีงาน ให้ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ก่อนนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ ก็จบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับนักเรียนสวัสดีครับทุกคนนะครับ